ดีจ้า มื้อนี้แม่จันก็พามาทำน้ำพริกปลากระป๋องนะจ๊ะเนาะ ทำอาหารง่ายๆกินเอง น้ำพริกปลากระป๋องนะคะวันนี้ ก่อนจะเข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้แม่จันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ๊ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันยาวๆนะคะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะจะออกไปข้างนอกก็ลำบาก แม่จันเลยทำน้ำพริกปลากระป๋องที่มีอยู่แล้วนะจ๊ะเนาะ ทำง่ายๆกินเองนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย